เป็นครอบครัวที่หน้าตาดีทั้งบ้านเลยนะครับสำหรับครอบครัวนี้เคนธีรเดชถือว่าเป็นพระเอกอีกหนึ่งคนที่หล่ออมตะมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วลูกชายของเขาก็จะหน้าตาดีไปด้วย รวมถึงทั้งภรรยาหรือแม่นั่นเองครับ แม่ของลูกๆเขาก็หน้าตาดีเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นแล้วลูกทุกคนเลยมีหน้าตาที่ได้มาจากพ่อและแม่ หากหลายคนไม่ได้ติดตามชีวิตของเคนจริงๆเลย ก็จะไม่รู้นะครับว่าลูกของเคนธีรเดชโตขนาดนี้แล้วครับ ตอนนี้หล่อมากๆเลย หล่อทั้งสองคนเลย บางคนก็บอกว่าโตขึ้นมาแล้วเหมือนพ่อเลยนะเนี่ย ได้พ่อมาเต็มๆเลย ส่วนแม่นั้นก็ยังคงสวยถึงแม้อายุจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่ความสวยก็ยังคงสวยอยู่เหมือนเดิม ถือว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและสมบูรณ์แบบจริงๆ เคนธีรเดชก็ยังคงทำงานและดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี ครอบครัวนี้ถือว่าเป็นแบบอย่างของสังคมจริงๆ รักกันยืนยาวและยาวนานมากๆ หลายคนก็อยากให้เคนกลับมาเล่นละครให้แฟนๆได้รับชมเร็วๆครับ